อ่าฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ อีก อืม อีก อีกเก้านาที ก็จะปีใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้ย อืม อีกเก้านาที จะปีใหม่แล้ว เราจะมาลุ้นไปด้วยกัน ผมอยากจะถามว่า ปี ปีเนี้ย ก่อนที่จะปีใหม่เนี่ย เพื่อนๆจะทำอะไรข้ามปีครับ คำถามนะครับ ตามย้ำ ย้ำ ย้ำ เพื่อนๆจะทำอะไรข้ามปีครับ ถ้าตอบได้ก็เม้นไว้ข้างล่างเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ลงละ ก็ เม้นเลยว่าจะทำไอ้นู่น จะแฟบข้ามปี จะนู่นข้ามปี จะเข้าห้องน้ำข้ามปี อะไรก็ว่าไป เม้นได้นะครับ นี่ อีกสิบนาที เดี๋ยวเราจะตัดมาอีกทีหนึ่งตอน เอ่อ ตอนไหนดี ตอน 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 ตอนห้าทุ่มห้าสิบห้าแล้วกันครับ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวมาใหม่แล้วกันนะครับ จุ๊บจุ๊บโอ้ ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มห้าสิบห้า เออ เชี่ยเสียงพลุตกใจหมด เออ เพื่อนๆคิดคำตอบไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาอ่านคำตอบแล้วกัน เราจะตัดภาพไปทีนึงตอนที่ ตอนที่เที่ยงคืนตรงนะครับ เย้ โอเค ตอนนี้ ห้าทุ่มห้า ห้าทุ่มห้าสิบเก้าแล้วนะครับ อีกแค่นาทีเดียวเท่านั้น อู้หู เอ้ย เลกิวิ เลกิวิ เฮ้ย นับถอยหลังพร้อมกัน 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 เหลืออีก อีก อีก สิบวิ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ ตุ้ม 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 เย้ อู้ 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 ไม่แตก เว้ฮุเล่ เย่ ฮุเล่ เย่ เฮ้เฮ้ ปีใหม่แล้ว สองพันสิบสาม ครับ ขอมีความ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ มีความสุข คิดใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ เย้ งานนี้ งานนี้ <laughs> งานนี้ เฮ้ย นี่คือใคร งานนี้จูดาสขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เออ ลืมไป สามารถขอ texture pack ได้นะครับ ถ้าอยากได้ก็เม้นมาเลยนี่ มีเยอะใน texture pack ของ หนึ่งจุดสี่จุดห้า นะครับ นี่ อยากได้ก็ขอขอกันมานะครับ ผมไม่ใจร้ายสักเท่าไหร่หรอก อยากได้ก็ขอมาเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ ไม่ต้องขอหรอก เอ้ย เดี๋ยวผมใส่คลิปไว้แล้วกันนะ เอ้ย ใส่คลิปบ้าเลย เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้ช่อง description แล้วกันนะฮะ โอเคครับ งั้นจูดาสขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
I can be your best friend. I can be your least friend.